เหรอคนจะได้มองเรา
คนมันจะไม่มองนั่นน่ะบอลจะมามองแล้ว
ขอเสียงกองเชียร์หน่อยเร็ว
เสียงกองเชียร์หมอนทองวิทยา เสียงกองเชียร์พิจิตรยูไนเต็ด U17 ด้วย
กรีดดังๆกรีดดังๆดังเอก ดังเอก
เสียงต้อนรับผู้ตัดสินคณะผู้ตัดสินของเราด้วย
โล โล
เสียงนอกมันเข้า เอาเสียงผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามอบจ.ครับจังหวัดพิจิตรครับการเกมการแข่งขันในคู่นี้ครับเป็นการพบระหว่างทางด้านของสโมสรพิจิตรยูไนเต็ดครับวันนี้พวกเขามาในชุดเสื้อสีส้มกางเกงดำถุงเท้าขาวครับ
สวัสดีครับ
พบกับทางด้านของสโมสร จากโรงเรียนหมอนทองวิทยาพวกเขามาในชุดเสื้อสีขาวคาดสีเขียวกางเกงเขียวถุงเท้าเขียวครับพี่น้องครับ
เย็นศิลา เย็นศิลาพ่อฟ้าบริบาล ผลพระคุณพระราชา ปวงประชาเป็นสุขสารขอบันดาลพระประสงค์ใด จงสลิด ดัง หวังว่าลือหาลือไทยดุจจะถวายชัย โย ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้เข้ามาสู่สนามพิจิตร
สนามพิจิตรสเตเดียม
สเตเดีย ม
ท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สนามฟุตบอล พิจิตรสเตเดียมครับ กับการแข่งขันครับฟุตบอล นัดกระชับมิตรครับ ระหว่างทางด้านของพิจิตรยูไนเต็ด U17 นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของทางด้าน หมอนทองวิทยา
ครับผมนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นแมตช์ประวัติศาสตร์ของจังหวัดพิจิตรนะ
ครับ
เพราะว่าเนื่องจากนี่คือแมตช์สำคัญครับ เด็กๆครับจากจังหวัดพิจิตรครับพวกเขามาในนามของพิจิตรU17 ปีวันนี้ใส่ชุดเสื้อ สีส้มครับพบกับหน้าของหมอนทองที่อยู่ในชุดเสื้อสีเขียวขาวครับนำทีมโดยหน้าของท่านอาจารย์สกลครับ พี่แป๊บ เสียงผมมันเบาอ่ะ